Hi ใครที่ทำท่าเหมือนหมูที่สุด ถือว่าผ่านการสัมภาษณ์งานจ้ะ
เหมือนยังคะ
แบบนี้ไหมครับอู๊ด
เหมือนครับ เหมือนครับอู๊ด นี่ ทำไมเธอถึงไม่ทำ นี่มันเป็นการสัมภาษณ์งานนะ ไม่คิดจะทำตามกฎหน่อยเหรอ ฮะ
ฉันมาสมัครเป็นเลขาค่ะ ไม่ได้มาสมัครเป็นตัวตลก
เธอผ่านการสัมภาษณ์
ฉันไม่ทำงานกับคนที่เห็นคนอื่นเป็นตัวตลกหรอกค่ะ
งั้นฉันจ่ายเพิ่ม10 เท่า
10 เท่า
แล้วผู้ฉันล่ะคะ
พวกเธอไม่ผ่านการสัมภาษณ์ ออกไป Get out!
อะไรอะอู๊ด หงุดหงิดอะอู๊ด
เงินเดือนเลขา 25,000 10 เท่าก็
250,000แค่นี้พอไหมจ๊ะ เยอะขนาดนี้วะเนี่ย ไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้แล้วไม่ได้
ท่านประธานคะ ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ
ได้ แต่นี่ช่วยเปิดขวดน้ำอัดลมนี้ให้ฉันหน่อยสิ ฉันเปิดไม่ได้อะ ส่งน้ำหน้า
นี่ท่านประธานแกล้งฉันเหรอคะ
นี่ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
ท่านประธาน
ฉันไม่ได้แกล้งนะ ก็เธออะไม่เช็คดูให้มันดีๆก่อนอะ แล้วก็เช็ดพื้นให้เรียบร้อยด้วยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยไปประชุมก่อน บาย
250,000 250,000 ฮัลโหลค่ะ
มาเตรียมอาหารให้ฉันหน่อยสิ ฉันอยากกินไก่ย่าง top ด้วยคาเวียร์อ๋อแล้วก็ขอแชมเปญนี่นะ
แต่นี่มันตี 4นะคะ เฮ้ย มาแล้วเหรอ เฮ้ย นี่แกเป็นใครอะ
นี่แกจำฉันไม่ได้เหรอ แกเป็นคนทำให้บริษัทฉันต้องล้มละลาย แต่แกกลับจำฉันไม่ได้
แกอยากได้เงินใช่ไหมอะ งั้นเอางี้ ไปนะ เอานาฬิกาฉันไปก่อนนะ
ไม่เอา ฉันจะเอาเงินสดแบบสดๆอะ
คือ ตอนนี้ฉันไม่มีเงินสดเลยอะ เดี๋ยวฉันโอนให้นะ
ไม่เอาจะเอาเงินสด เร็วเร็ว เร็วเร็ว จะเอาเงินสดออกมา
ถ้าแกทำเจ้านายฉันบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะ ฉันไม่เอาแกไว้แน่
แกเป็นใครวะ ยุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกแต่แกกำลังเล่นผิดคน ลองดูไหมล่ะ ไปค่ะ นี่เดี๋ยวคุณอะหลบอยู่ที่ห้องฉันก่อนนะพวกนั้นจะได้ตามไม่เจอ นี่ มันใช่ห้องที่คนอยู่ได้จริงๆหรอ ดูสิเนี่ยผ้าปูที่นอนก็เก่าถ้าฉันนอนไปอ่ะจะระคายเคืองผิวหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ แอร์ก็ไม่เย็นอ่ะนี่ถามจริงนะอยู่ไม่ได้ไงเนี่ย นี่ถ้าคุณอยู่ไม่ได้เนี่ยก็ไปนอนใต้สะพานลอยไป นี่ ฉันเป็นท่านประธานของเธอนะ ทานโทษนะคะเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เลขาอย่างฉันหรอคะที่ช่วยคุณออกมา ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ก็เชิญออกไปซะ ไปค่ะ ใต้สะพานลอย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวสิ ฉันจะไปอยู่ที่นั่นได้ไงล่ะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าหรอกนะแล้วฉันก็ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนเธอด้วยอ่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้เอาเงินมาสักบาทเดียวเลยอ่ะ ถ้าฉันกลับไปที่บ้านหรือที่บริษัทอ่ะฉันโดนเล่นงานแน่ แล้ว พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องของท่านประธานล่ะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเนี้ยจะให้ใครรู้ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้พวกเขาต้องเดือดร้อนอ่ะ
งั้น เธอก็หาค่าจ้างมาให้ฉันสิ
แล้ว ฉันจะไปหาจากไหนอะ เฮ้ย นี่ เธอจะให้ฉันมาขายหอมเหรอโอ้ยไม่เอาหรอกนะ แก้มนุ่มๆของฉันเนี่ยฉันไม่อยากให้ใครมาหอมมั่วๆ
โอ๊ย ฉันไม่ได้หมายถึงว่าให้ขายหอมแบบนั้น ฉันหมายถึงนี่ ขายหอมแดง เฮ้ย นี่ แค่ทำงานแค่นี้ถึงกับต้องร้องไห้เลยเหรอ นี่แค่ขายหอมเองนะเนี่ย
เปล่า ฉันแสบตาต่างหากเลยเฮ้ยทำไมฉันต้องมาขายหอมด้วยเนี่ยนี่ฉันเป็นทายาทเศรษฐีพันล้านเลยนะ
นี่ ก็ถ้าเธอทำอะไรไม่เป็น ความสามารถก็ไม่มี ก็ต้องทำแบบนี้แหละ
ไม่จริง ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นเอง ว่าฉันก็สามารถหาเงินได้ด้วยตัวของฉันเอง แสบตา
โอ๊ยทำอะไรก็ไม่เป็นยังจะกล้ามาสมัครงานอีกออกไปเลยไป
คุณคะ ดูจากโง่เฮงคุณแล้วเนี่ยคุณคงจะเป็นคนใหญ่คนโตใช่ไหมคะ
แหม คุณนี่ ตาถึงจริงนะคะ
นี่คุณคะคุณเนี่ยสนใจร่วมลงทุนกับเราไหมคะถ้าคุณสนใจเนี่ยคุณร่วมลงทุนกับเราเพียงแค่ 5,000 บาท แล้วฉันก็รับประกันเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะได้กำไรคืนมากกว่า10 เท่าเลยนะคะ
จริงเหรอคะ ทำไงดีอะคะตอนนี้ฉันไม่มีเงินสดติดตัวเลยอะ เอางี้ งั้นคุณเอานาฬิกาฉันไป
โห คุณเนี่ยใจกล้ามากเลยนะคะ ที่ยื่นของมีค่า ให้กับมิจฉาชีพแบบฉันน่ะ
อะไรนะ ไปกลับมา
มากินก๋วยเตี๋ยวสิ นี่ ถ้าเธอยังหางานทำไม่ได้อ่ะ มาทำงานพาร์ทไทม์กับฉันไหม ถึงมันจะได้เงินน้อยหน่อยอ่ะ แต่อย่างน้อยเธอก็จะได้เงินไว้ยังชีพนะ
วิกกี้ไปยกของเข้าร้านหน่อย
ค่ะ
มา ฉันช่วยนะ อยู่คนละข้าง นี่คงจะเป็นอาหารที่แพงที่สุดที่ฉันพอจะเลี้ยงวิกกี้ได้ในตอนนี้
ขอบใจเธอมากเลยนะที่ช่วยดูแลนุ่น แล้วก็ทำให้นิสัยของนุ่นเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย เธอพอจะทำต่อไปอีกสักพักได้ไหม
ฉันคิดว่าน่าจะได้ค่ะ
ที่ผ่านมา มันเป็นแผนของพี่เฟิร์สกับวิกกี้ใช่ไหมที่รวมหัวกันหลอกฉันอะ
ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ฉันไม่ฟังคำโกหกอะไรของเธออีกต่อไปละ ฉันคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้จริงๆแต่สงสัย ฉันจะคิดผิด ที่คิดว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ฝ่ายเดียว วิกกี้ ฉันไล่เธอออก
วิกกี้ ฉันว่าตอนนี้ คงหมดหน้าที่ของเธอแล้วล่ะ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง ส่วนค่าตอบแทนเดี๋ยวฉันจะให้เธอตามที่ตกลงกันไว้นะ
ค่ะคุณเฟิร์ส โอ๊ยทำงานก็ไม่ได้เรื่องออกไปเลยนะ
คุณเฟิร์สคะ ดูท่าทางท่านประธานจะยังโมโหอยู่เลยค่ะ
นุ่นยังโกรธฉันอยู่อีกเหรอเนี่ย เธอกลับไปทำงานเถอะแต่ตรงนี้ฉันจัดการเอง
ออกไป
นี่พี่เองนุ่น
พี่มีอะไร
เลขาใหม่ของนุ่น วันนี้เขาจะเข้ามาทำงานวันนี้เป็นวันแรก
เรื่องแค่นี้ใช่ไหมที่จะบอก ที่หลังอ่ะก็ให้พนักงานเดินมาบอกแทนก็ได้นะ
นุ่น ยังโกรธพี่อยู่อีกเหรอ อย่างน้อยเนี่ยก็คุยกับพี่ดีๆหน่อยก็ยังดี
นี่ พี่ยังจะให้ฉันเนี่ยพูดดีกับพี่อีกเหรอ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพี่แล้วก็ไม่อยากคุยกับพี่ด้วยออกไปได้ละฉันจะทำงาน
ได้ แกจะไล่พี่ออกไปทั้งชีวิตเลยก็ได้ แต่พี่จะไม่ยอมปล่อยให้น้องสาวคนเดียวของพี่เนี่ยต้องอยู่ตามลำพัง พี่ขอโทษนะที่โกหกแก แต่สิ่งที่พี่ทำไปทั้งหมดนี่ก็เพื่อตัวแกเองนะ พี่จะรอวันที่แกให้อภัยพี่นะนุ่น
แค่การมีเพื่อนสักคนที่จริงใจ ทำไมมันยากอย่างนี้ เลิกยุ่งกับฉันสักที วิกกี้
สวัสดีค่ะ ฉันเลขาคนใหม่ของท่านประธานค่ะ